กินพร้อมกันเลยอ่ะ
หลุด
เหรอ
เหมือนติดเอาติดอยู่ตัวเล็ก ดึงเฉียงจังวะ
นี่ตัวมีน้ำหนักอยู่ลูก
ดึงอันนี้แบบว่าไม่สู้เลยอ๋อหลุดหลุดเออก็ว่าอยู่
ไอ้นี่มีน้ำหนักลูกนี่น่าจะเป็นตะเพียนลูกน่าจะเป็นตะเพียนขาวลูก น่าจะเป็นตะเพียนขาวอันเนี้ย
ฟองขึ้นเลย ไปดูป่ะ
แต่ว่ามันไม่วิ่งเหมือนไอโดอ่ะ อ๋อ
หรือว่าโดงาบปะ
<laughs> ของหนูไอโดง่าปะแต่ของป้าไม่ใช่อ่ะ
ฟองขึ้นเหมือนฟองชะโดกินเหยื่อ
ใช่ อ๋อนี่มันพันสายไป นี่พันสายอะไร
ต้องรอดใช่
มันวิ่งเหมือนไอโดอ่ะ ไซส์น่าจะย่อมกว่าตัวเมื่อกี้ไม่ถึงเมื่อกี้หรอ ถ้าเป็นตะเพียนก็เล็กกว่าตัวเมื่อกี้
อาจจะเข้ามาเป็นหลายตัวก็ได้นะเพราะปกติเขาไม่ได้มาตัวเดียวอะ
ค่อยๆกินมันฉลาด ใช่
เพียนเขาเป็นปลาผู
อยู่คนกระชังในถูอวนชั้นนอกตึ๊ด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 จริง ออกมาละ แต่น้ำหนักดีอยู่ลูก น้ำหนักเป็นโลอ่ะ แต่ไม่ใหญ่เท่าเมื่อกี้เมื่อกี้มันน่าจะรวม3 โล แต่เมื่อกี้มันเร็วอย่างกระสูบอย่างกระชโดเลย ตอนนี้การดึงมันเหมือนตะเพียนมากกว่า ไซส์ก็น่าจะสัก
ปอนด์อีกแล้ว
ฮะ
กินสาย4 ปอนด์เลยนะ สายใหญ่มาก
ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นไซส์โลกว่า ว้ายผิดหมดเลยไอโด
ชะโดวะที่หนูบอกเมื่อกี้ฟองมันขึ้นอะ
ชะโด ฟองฟุตนะ
ชะโดก็สาย4 ปอนด์
<laughs> ไม่มีสายลีดไม่มีอะไรเบ็ดเบอร์8เนี่ยเริ่มหมดแรงแล้ว
ชะโดก็สาย4 ปอนด์ทุกคน อุ้ย
วิ่งชนถังใช่ปะหมดแรงจะน็อก ไม่ได้หายใจ ไซส์ประมาณสักโล2ได้ตัวยาวไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่
ชะโดกับสาย4 ปอนด์
<laughs>
เบ็ดเบอร์5เอาขึ้นมาได้เหมือนกันไง ติดขอบปากจ้ะ เห็นฟองปุ๊บ